ออกชั้นบนบ้างเหรอ เฮ้ย โอ้โหสุดยอดโอม พี่เชื่อใจเจ้าได้สินะ โอมเก่งที่สุด <laughs> โอมเก่งที่สุด
A mouse has been rescued.
ไม่นะ Oh no! อ้า เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ สี่ สาม โทษทีนะ
Oh no. Oh no, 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 no.
ลินคุงไม่ขอโทษไม่ตั้งใจ <laughs> คิดว่าอะไรย้อนรอยย่อเซนเตอร์จะอยู่ถึง ลินผมมาแล้วลิน ลินผมมาแล้วลินผมมาตีก่อนครับยอมยอมให้เขาตีก่อนเออ เออมันเป็นสูตรกระโดดรับเชือกโอ้โหกระโดดรับอย่างกับซุปเปอร์แมนแม่งไม่ดูเลือดตัวเองเลยช่วยด้วย นี่มันเป็นแผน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 สวยสวยตั้งใจเล่นคือคิงเจอรี่ แต่คิงเจอรี่ก็ต้องเครียดจากระเบิดเมื่อกี้ มีความสุขจนมันจัดไปอมยำ ไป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 สวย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  พี่รู้อยู่แล้วเออโอ้โหสุดยอดเลยเพียวพี่ละ ภูมิใจในตัวเจ้าชะมัด
A mouse has been caught.
นะพี่ฆ่าแมวเอง เพียวหลบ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  เออแมวไม่โดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ยปาฏิหาริย์ชิบหาย ผมรอออกห้องอเนกประสงค์ตอนห้องระเบิดแล้ว เป็นสูตรไงเป็นสูตร นะอ่าดีมากสุดยอดเลยใช่ไหมโอมพี่เก่งใช่ไหม สวย <laughs> ลางดีโระเบิดใหญ่ น่าใช้เหลือเกินโอ้โหแม่งไม่ได้มีอันเดียวด้วย โอ้โอ้โห ไม่ยังก็รู้อนาคตบ้าไปแล้วโอ้ สวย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  ไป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 ออกออกอ้าย
Oh no!
อ้าสวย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  ลิน
A mouse has been taught to
ลิน วัดดวงกับยาขวดนี้มันต้องเป็นยาหายตัวแน่ๆพี่เชื่อ เฮ้ยสุดยอดโอ้โห โอ้โหสุดยอดโอ้โห นานๆทีจะได้เห็นนะยาสุ่มบัฟที่ไม่แปลงร่างนะ สวย เจ้าคิดเหรอว่าแค่นั้นจะทำอะไรเพื่อนเราได้นะรับไปซะ จุดจบของโลกไปนี้ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม โอ้พี่เฟรมเก่งจังวะไอ้ยังเก่งเหมือนไม่ใช่พี่เฟรมเลย <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ดูดิ ดูดิดูดิโอ้โหเก่งมากเลยไอ้ยังปกติเราเก่งขนาดนี้เปล่าวะ
A mouse has been caught.
เนี่ยดูดีดูดีเก่งเกินเก่งเกินไอ้เชี่ยนี่ใครเล่นวะนักสืบเจอรี่เนี่ย โอเค
A mouse has been tied to a rocket.
ไปสวยโอ้โหรู้ได้ยังไงวะไอ้เชี่ยรู้ได้ยังไงวะไอ้บ้าไปแล้ววันนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับมาจะมัดไปจังหวะนี้เหลือเวลาห้าวินาทีเท่านั้นครับแล้วทางของคิงเจอรี่ตรงนี้ติดแถบโคตรสวยครับกระโดดตีกระโดดตีพัดมานะไม่จะดูพัดบ้าไปแล้วครับบ้าไปแล้วครับโอ้แล้วจังหวะนี้ เบียร์คุงพยายามช่วยครับแต่พยายามใช้ Royal Scepter ระหว่างนั้น Royal Scepter ยังไม่ทำงานครับแล้วโดน Frying Pan สกัดไปก่อนแล้วโดนไม้ตีหนูซ้ำน็อก เค โอ ไปเลยครับนี่ยังไม่ใช่ All Star ครับมาครับงานนี้มัดไปก่อนครับผมเรียบร้อยสี่ห้าวินาทีครับเจอรี่ธรรมดามาได้หรือเปล่าครับยังไงครับน้ำแข็งมาจังหวะนี้โอ้โหงานนี้โคตรสวยครับแมวดันเหยียบกระดับตัวเองแล้วโดนน้ำแข็งซ้ำไปจังหวะนี้น่าจะดิ้นนานครับจังหวะนี้โดนคอซ้ำไปหนึ่งทีครับบ้าไปแล้วครับเราช่วยทางเพื่อทางคิงเจอรี่ไม่ได้อย่างสวยงามคิงเจอรี่กดเกราะมาก่อนแล้วก็กินยาแปลงร่างไปก่อนเพื่อเอาตัวรอดครับผมบอกเลยว่าสุดจัดครับ ไม่ใช่แม้แต่นิดเดียวครับ เรียบร้อย โอเคถึงเวลาแล้วล่ะ
Retreat!
ปกป้องโลกใบนี้ไว้ ถึงเวลาแล้วล่ะ มาเลย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ